หายโยสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยเนาะวันนี้เราก็อยู่กับที่เกม LINE rangers กันต่ออีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับผมเนาะโอเคนะครับผมนะมาอัปเดต ruby กันอีกเช่นเคยของสัปดาห์รอบนี้ดีกว่านะครับผมสัปดาห์นี้เนาะนะครับผมน่าจะเป็นสัปดาห์ที่ 17 นะครับผมนะเพราะว่า part ที่แล้วน่าจะ 16 นะฮะถ้าผมจำผิดขออภัยก่อนไว้เลยนะฮะโอเคนะครับมาซึ่ง ID หลัก ก็เก็บตอนนี้ ruby ตอนนี้ก็ได้ประมาณนี้เลยนะครับผมนะผมไม่ได้เข้า PVP ให้ดูนะเพราะว่าเข้าไปมันก็ไม่ได้รับนะครับผมเพราะว่าผมรับไปแล้วแต่ว่าผมแคปรูปหน้าจอไว้อยู่เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูก็แล้วกันนะว่าในส่วนของID หลัก ID หลักแล้วก็ ID ที่2เนี่ย ว่าผมจบลีกอะไรยังไงแล้วก็ ruby ถึงขนาดไหนแล้วนะครับผมนั้นก็ซีรีส์ ก็จะมาอัปเดต ก็คือสัปดาห์ที่17เนาะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมซีรีย์เก็บดอง ruby นะครับผมครบ 7,000 ruby เมื่อไหร่เราก็จะเปิดหาเกียร์เมื่อนั้นนะครับผมนะซึ่งเก็บ2 ID นะฮะโอเคก็ จะถึง 7,000 หรือเปล่าไม่รู้แหละ ID หลักนะครับผมนะ <laughs> ต้องพูดว่า ID หลัก ID เดียวเลยนะครับผมเพราะว่า ในส่วนของเดือนเนี้ยผมจะใช้ ruby นะครับผมเพราะว่า ได้ใช้ ruby เนี่ยในส่วนของการรีด่าน รีด่านขนนกนะครับผมนะเพื่อฟาร์มขนนกให้มันได้ เยอะๆนะครับผมนะซึ่งก็นี่เลยผมให้ดูเลยนะครับผมตอนนี้ขนนกผมเริ่มเยอะแล้วเห็นไหม 17,000 แล้วนะครับผมแป๊บเดียว 17,000 นะครับผมถ้าผมฟาร์มไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแบบนี้แล้วผมรี1เดือนเนี่ย1เดือนเต็มๆเนี่ยหรือตอนอันเนี้ยมันมีกิจกรรมหรือมีในส่วนของดาว เคราะห์ stage พิเศษไอเนี้ยฉลองครบรอบ10 ปีครึ่งเนี่ย ผมก็จะ ฟาร์มขนนกได้เยอะๆนะครับผมนะ นี่ผมฟาร์มให้ดูสัก1ด่านสัก1รอบก็แล้วกัน นะครับผมนะซึ่ง นี่แหละนะครับผมนะหามาจากตรงไหนสำหรับขนนกให้ได้เยอะๆผมก็เน้นหลักๆเลย ID หลักหรือ ID ที่มีในส่วนของตัวP100 ทั้ง2ชุดก็คือทีม ATB เนาะ ก็ หรือว่าจะเรียกในส่วนของทีม502ทีมก็ได้นะแล้วแต่ว่าใครจะเรียกนะแต่ผมเรียกว่าทีม P100 ก็แล้วกันนะครับผมเพราะว่าตัวหนึ่งมันครบ100 P เนาะในส่วนของแต้มกบนะครับผมนะมันก็จะ ได้โบนัสเพิ่มอะไรเงี้ยนะครับผมนะก็จะได้ของ drop เพิ่มคูณ2นะครับผมนี่นะ เดี๋ยวผมให้ดูนะผมนี่ส่งมาปุ๊บแล้วก็ได้เด้งๆแบบนี้ก็ได้ขนนกเยอะก็หาขนนกเยอะจากตรงนี้นี่แหละนะครับผมเป็นหลักเป็นแหล่งเลยนะครับผมนะ ID หลักนะ ID อื่นก็ถามว่าฟาร์มไหมฟาร์มนะครับผมแต่ว่าจะฟาร์มได้น้อยกว่าเพราะว่าทีม P100 ผมไม่มีหรืออาจจะมีอยู่แต่ว่าก็มีไม่ครบอะไรประมาณนี้นะผมหรืออาจจะมีก็มีแค่ทีมเดียวประมาณนี้ทีม A ทีมหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็อีกทีมหนึ่ง ทีม B เป็นแบบตัวนั่นนี่นู่นอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับผม <laughs> ก็เลยแบบ นั่นแหละจะได้น้อยกว่า ID หลักนะครับผมเพราะว่า ID หลักเนี่ยมีค่อนข้างที่จะ ครบ <laughs> ครบชุดกว่านะครับผมเพราะว่ามีในส่วนตัว P100 เนี่ยเยอะนะครับผมทั้ง Collabo Ranger แล้วก็ตัวทีม P100 ชุดเล็กนะครับผมชุดใหญ่ก็มีนะแต่ว่าถ้าจะไม่ผิดชุดใหญ่ผมน่าจะมีไม่ถึง10ตัวมั้ง หรือว่ามีครบอันนี้ผมก็จำไม่ได้แล้วแต่ว่าที่รู้แน่ๆก็คือ ID หลักของผมเนี่ย มีตัว P100 เยอะมากนะครับผมID อื่นผมก็พยายามแบบทยอยทำอยู่ในส่วนตัว P100 นะก็อย่างเช่น ID 2ผมก็ทำอยู่นะ ก็ ทำได้แล้วอ่ะทีม B อ่ะ มีทีมแบบ P100 ทีมหนึ่งแล้วนะครับผมนะก็เหลือแค่อีก ทีม A ทีมเดียวนะครับผมนะที่จะได้ในส่วนของทีม P100 อีกนะครับผมนะมันต้องมีนะถ้ามีเนี่ยมันจะได้แบบว่าวัตถุดิบได้คูณ2 คูณ2หรือได้ของเยอะขึ้นนะครับผมถ้าถามว่ามันจำเป็นไหมในส่วนของ ทีมแต้มกบอะไรเงี้ยนะครับผมนะถ้าใครเป็นแบบว่าเน้นแบบว่าเล่นแบบว่าเป็นสายฟาร์มอยู่แล้วชอบฟาร์มอะไรเงี้ยก็จำเป็นอยู่นะผมว่าก็ได้อยู่แต่ถ้า ไม่ได้ขยันฟาร์มขี้เกียจเล่นอะไรเงี้ยผมว่าก็ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะไม่เสียหายก็ยังเล่นได้อยู่นะครับผมนะเพียงแค่จะหาวัตถุดิบช้าหรือได้แบบของ น้อยไปหน่อยอะไรเงี้ยนะครับผมนะอยากจะ boost ให้มันได้ของเยอะมากขึ้นก็นี่แหละต้องทำในส่วน P100 เนาะ ไอดีใหม่ทำได้ไหมทำได้นะผมแต่ว่าจะทำค่อนข้างที่จะ ยากไปหน่อยนิดนึงนะสำหรับปัจจุบันนี้นะครับผมนะถ้าถามว่ามันยากขนาดไหนก็ ไม่รู้ดิมันอาจจะยากแบบว่า <laughs> อาจจะเปลืองขนนกก็ได้นะผมบางตัวอาจจะจับยากอะไรเงี้ยแต่ว่ามันมีด่านที่มันจับง่ายอยู่แล้วก็ อ่ะ ไปหาดูของคนอื่นเขาแล้วกันว่ามันทำอะไรยังไงนะครับผมนะผมก็เคยสอนไปแล้วล่ะนะแต่ไม่รู้ว่ามัน คลิปไหนนะ <laughs> โอเคก็อ่ะไปเลื่อนๆหาดูแล้วกันนะครับผมวิธีทำ P100นะมีหลายคนทำให้ดูแล้วเนาะ อ่ะโอเคมาอัปเดตไอสองต่อเลยดีกว่านะ ว่า ruby ถึงขนาดไหนอะไรยังไงแล้วนะผมลืมบอกไปเลยนะว่าไอดีหลักผมจบลีกอะไร <laughs> ลืมบอกขออภัยนะครับผมนะผมจบลีกทองหนึ่งนะ ก็ ไม่ค่อยได้ดันไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะครับผมนะก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้มา100 ruby ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวก็จะมาหาแลกเปลี่ยนตรงนี้อีกอยู่เพื่อให้มัน ruby ได้เพิ่มมากกว่านี้อยู่นะในส่วนของร้านค้าอีเวนต์นะครับผมเนี่ยตรงนี้มันมีให้เราแลกอยู่นะครับผมนะ300 ruby นะครับผมก็คือใช้ในส่วนของ300เหรียญตานะครับผมเหรียญตา10 ปีครึ่งนี่แหละซึ่งเหรียญตาเนี่ยมันก็หาง่ายอยู่แล้วนะครับผมนะผมก็สามารถแลก แล้วก็อาจจะเอาไปใช้ เปิด ในสองตู้กาชาเกียร์ตู้กาชาบอสมืดก็ได้แต่ว่าผมจะเก็บไว้นะ ID หลักแล้วก็ ID ที่2นะผม ID อื่นอาจจะเปิดก็ได้นะผมไม่แน่เดี๋ยวรอรู้แล้วกันว่าผมจะทำอะไรยังไงนะผมในส่วนของ ruby ที่มันแจกมาหรือ ruby มาให้เราแบบหรือว่าจะเป็นในส่วนของ ruby ที่มันแบบว่าให้เราแลกอะไรอย่างนี้นะครับผมนะก็อ่ะเดี๋ยวเราดูแล้วกันนะครับผมนะโอเคไปรับ ID ถัดไปเลยดีกว่านะครับ โอเคเดี๋ยวมารับในส่วนของ Ruby ID ที่2กันต่อเลยดีกว่านะครับผมนะซึ่ง ID ที่2ของผมนะครับผมก็ สำหรับสัปดาห์นี้นะครับผมจบลีกประมาณทองหนึ่งนะครับผมนะก็เหมือนกันกับ ID หลักเลยนะครับผมนะจบลีกทองหนึ่งเนาะแล้วก็ไม่ค่อยได้ลงได้เล่นไม่ค่อยได้ดันเท่าไหร่แต่ก็จบลีกได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผมได้มาเพิ่มอีก100 ruby นะครับผมนะก็ตอนนี้ ruby เป็น 5,100 ruby แล้วอ่ะก็เพิ่มทยอยมาขึ้นอีก9นิดนึงแล้วนะครับผมนะในส่วนของ ID 2นะฮะ <laughs> แล้วก็ ID 2นี่ดีหน่อยนะไม่ได้เหมือนกับ ID หลักเนาะเพราะว่า ID หลักเนี่ยอาจจะใช้ เล่นในส่วนของจะใช้ ruby เล่นในส่วนของการรี ด่านขนนกนะครับผมนะเพื่อรีหาแบบไม่ใช่ดิเพื่อฟาร์มขนนกให้มันได้เยอะๆนะครับผมนะแต่ว่าอันเนี้ย ก็ฟาร์มขนนกอยู่แหละนะครับผมแต่ว่าไม่ได้รีนะฮะ <laughs> เพราะว่าทีม P100 ของผมมันก็ ยังไม่ครบทีมทั้ง10ตัวหรือ2ทีมนะผมทีม A ทีม B เนาะยังไม่ครบมีแค่ทีม A ทีมเดียวมีแค่ทีม B ทีมเดียวประมาณนี้นะครับผมนะไม่ได้มี2ทีมนะครับผมนะนี่เดี๋ยวผมให้ดูนะมันอยู่ที่ทีม2นะ <laughs> นี่นะครับผมเป็นทีม P100 ชุดเล็กนะครับผมอันนี้ก็มีดีหน่อย อ่ะโคโรโบเรนเจอร์1ตัวตอนนี้ผมกำลังทำคิสกิอยู่ด้วยนะครับผมเนาะ <laughs> ก็ไม่รู้นะครับผมว่าจะ เป็น P100 ครบแบบว่า P100 แล้วก็ level max เมื่อไหร่นะครับผมเพราะว่าวัตถุดิบมันไม่พอนะเดี๋ยวพยายามทยอยในส่วนของสร้างวัตถุดิบอยู่ นะครับผมนะ <laughs> โอเค นับมาก็ถือว่าโอเคแล้วเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูเนาะ นะถ้าไม่เห็นภาพ ที่ผมแคปหน้าจอไว้ให้นะครับผมก็แสดงว่าผมลืมใส่ให้เนาะโอเคก็ประมาณนี้เลยแต่ว่าผมจบลีกทองหนึ่งจริงๆนะในส่วนของสัปดาห์นี้รอบนี้นะครับผมอัปเดตรอบนี้เนาะในส่วนของซีรีย์เก็บดอง ruby นะครับผมนะให้ครบ 7,000 ruby ครบ 7,000 ruby เมื่อไหร่เราก็จะเปิดหาเกียร์เมื่อนั้นนะครับผมนะซึ่งเกียร์เนี่ยตอนโน้นอ่ะอาจจะเป็นเกียร์ เซต อะไรอะคริสต์มาสก็ได้เนาะหรืออาจจะเป็นเซตปีใหม่ผมก็จะเปิดก็ได้นะครับผมหรืออาจจะเป็นช่วงโคโลโบเรนเจอร์นะครับผมถ้าเป็นช่วงโคโลโบเรนเจอร์เนี่ยผมก็เอาจริงนะอยากได้มากๆเลยนะครับผมนะทั้งเกียร์7ดาวก็8ดาวด้วยอะไรประมาณนี้ถ้า8ดาวก็ขอเป็นโดนแน่นอนถ้า7ดาวก็ขอเป็นเกียร์ ไม่ตกแต่งก็เกียร์ป้องกันก็ได้ขอแบบค่าแบบพื้นฐานที่ดีหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับผมมีลดลงลดแร่ ลบ skill ต้าน skill อะไรประมาณนี้นะครับผมนะผมจะได้ใช้อัปเกรดธาตุให้ทีมของผมได้แข็งแกร่งขึ้นหน่อยละกันนะฮะ อ่ะสำหรับตัวของบอสมืดนะครับผมนะผมก็ ID นี้นะครับผม ID ที่2นะผมก็ได้อัปเดตแล้วเนาะในส่วนของคลิปที่แล้วนะครับผมนะในส่วนของอัปเดต ruby พัฒนา ruby เอ้ยไม่ใช่พัฒนา ruby อัปเดต ruby พัฒนาID 2อัปเกรด ID 2นะครับผมนะใน2คลิปที่แล้ว <laughs> นะฮะก็นี่แหละโดยที่การปั้นในส่วนของ บอส มืดเป็นร่าง9ดาวนะฮะอ่ะก็ ปั้นมาไม่ผิดหวังเลยนะผมใช้งานได้ดีจริงๆเลยมาเดี๋ยวเล่น PVP ให้ดูสักรอบก็แล้วกันนะซึ่งสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์PVP หมุนเวียนด้วยเนาะเป็นธาตุไม้ นะครับผมนะก็จะ ในส่วนของแมปเนี่ยมันจะแคบนะครับผมนะแบบนี้ หรือเขาเรียกว่าอะไรนะ เนี่ย มันจะติดเดียวเองนะครับผมนะพื้นที่ในการเดินของ Ranger เนี่ย นะผมมันก็ส่งผลดีต่อการบอสของเราด้วยเนาะก็ จะยิงได้ถึง หน้าป้อมศัตรูเลยอะไรประมาณนี้นะผมเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะข้ามลึกข้ามไกลข้ามเถื่อนมากๆเลยเห็นไหมเหมือนเจมม่วงเนี่ย <laughs> ถึงหน้าป้อมศัตรูเลย วิล่างหินนะครับผมนี่เห็นไหมก็บอสผมก็จะยิงได้ค่อนข้างที่เถื่อนพอสมควรเลยนะครับผมเนาะ แล้วก็มีเพื่อนๆคนนึงนะครับผมนะถามกันมาเนาะว่าระหว่างบอสมืดในส่วนของตัวบอสมืดนี้นะ บอสมืดทัดมืดของเดือนนี้ตัวใหม่นะครับผมนะแล้วก็บาล็อกนะครับผมทำร่าง9ดาว max ตัวไหนเป็นตัวแรกดีนะครับผมนะก็ เอาจริงๆนะผมก็ไม่อยากจะ พูดตอบเท่าไหร่นะเพราะว่าในคลิปนี้ไม่ได้มาพูดใน2ประเด็นนี้ แบบชัดเจนมากมากกว่านะครับผมก็คือจะพูดแค่ แบบคร่าวๆให้ดูก็แล้วกันนะครับผมนะ แบบว่าแบบยังไงดีอะ <laughs> ไม่ได้แบบเล่นให้ดูอะไรอย่างงี้นะครับผมนะแต่ว่าเพื่อนๆหลายคนก็น่าจะเห็นแล้วแหละนะว่าบาล็อกเนี่ยมันก็ไม่ข้ามจริงแต่ว่าเอาจริงๆนะถึงมันจะไม่ข้าม skill มันก็กว้างอยู่ดีแล้วก็ damage ก็แรงโหดตึงใช้งานได้ดีอยู่แล้วนะครับผม combo ก็เป็น combo แล่นหืดเหมือนกันนะที่จริงใช้คู่กันก็ได้นะแต่ว่าถ้าจะเลือกในส่วนของปั้น ร่าง9ดาว max เนี่ยผมจะเชียร์ในส่วนของ มืด <laughs> ทำเป็นบอสมืดตัวใหม่ดีกว่านะครับผมเพราะว่า อะไรหรอ ก็แน่นอนอยู่แล้วตัวใหม่ใช้แรงกว่าอยู่แล้วนะครับผมนะ <laughs> ใช่ไหมนั่นแหละนะครับผมนะผมเลยเชียร์ในส่วนของธาตุมืดก็คือบอสมืดบอสคนนอกกฎหมายไปเลยนะครับผมนะ ถ้าถามว่าเอ้าแล้วมันไม่ดีเหรอบาวล็อกเอาก็บอกตามตรงเลยนะว่าดีอยู่นะอันนี้คือแบบเดี๋ยวผมแบบว่าค่อยพูดมาอีกทีแล้วกันนะเดี๋ยวคลิปหน้ามาพูดถึงประเด็นนี้แล้วกันนะฮะเพื่อนๆอยากให้ผมทำหรือเปล่าคอมเมนต์มาบอกกันได้นะโอเคหรือจะถามมากันอีกเยอะๆก็ได้นะครับผมนะว่าจะปั้นตัวไหนมงตัวไหน max ดีนะครับผมนะก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมนะคลิปนี้นะครับผมใต้คลิปนี้พูดคุยกันได้เลยเนาะ ก็อยากจะหาเรื่องคุยกันด้วยแหละ <laughs> นะครับผม <laughs> โอเคก็พูดถึงประเด็นนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันแบบคร่าวๆนะว่า ถ้าใจรักจริงๆก็ปั้นตัวนี้ก็ได้นะไม่เสียหายเราก็ต้องการ damage ธาตุแสงอยู่แล้วหรือเรามี damage ธาตุแสงอยู่แล้วเราก็ปั้น damage ธาตุมืดก็ได้เช่นกันแต่ว่า ถ้าแบบมีอย่างเช่นเหมือนผมเนาะ <laughs> นี่ไอ้ไว้ก็มี damage ธาตุมืดแต่ว่าคือนั่นแหละด้วยความที่ผมเกลือบนะครับผมก็ เลือกที่จะปั้นไปเลยไม่ลังเลแน่นอนนะครับผมแล้วมันก็ โหดตึงอยู่แล้วก็เลยแบบนั่นแหละ <laughs> ปั้นมา เฮ้ยมีความสุขจังเลย เล่นเก่งขึ้นน่ะ <laughs> คือมันการันตีเลยเก่งขึ้นแน่นอนนะครับผมของไอดีแบบว่า ไอดีของเพื่อนๆเนี่ยจะเก่งขึ้นแบบก้าวกระโดดแน่นอนนะครับผมถ้าปั้นในส่วนของตัวนี้ร่าง9ดาว max นะครับผมบอสมืดบอสคนนอกกฎหมายบอสคาบอยนะครับผมนะปั้นมาเล่นได้นะครับผมนะ ถ้าจะเชียร์ทางไหนจริงก็เชียร์ทางนี้นี่แหละอ่ะอวยเลยแล้วกัน <laughs> แต่ว่าเสียใจอย่างหนึ่งนะก็ <sighs> ผมเปิดได้ ID เดียวนะครับผมเสียใจเสียดายอยู่เหมือนกัน แต่ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ถือว่าออกให้ผมอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวผมก็ ทยอยลุ้นหาอีกทีก็แล้วกัน แต่ว่าต้องลุ้นหาอันนี้ก่อนตู้แสงมืดเก่า ก่อนก็แล้วกันนะครับผมช่วงกลางเดือนเนาะก็จะมาวันที่10นะครับผมวันที่10ต้นๆเนาะก็11 12 13อาจจะมาแถวๆนี้ก็ได้นะครับผมในสองตู้ธาตุแสงมาก่อนเนาะแล้วก็สัปดาห์หนึ่งปุ๊บ เสร็จสิ้นนะครับผมก็จะมาเป็นตู้ธาตุมืดต่อนะครับผมนะสำหรับตู้ของธาตุแสงก็จะมาเป็นตัวของบาวล็อก แล้วก็เอ้ยไม่ใช่ตัวของบาวไก่ทอง แล้วก็บาวอนุบิสนะครับผมถ้าตัวเกมไม่บิดก็อาจจะเป็นตัวอื่นก็ได้เอ้ยก็อาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของตัวเกมบิดเนี่ยก็ <laughs> อาจจะเป็นตัวบาวลงบาวล็อกอะไรก็ได้นะครับผมเป็นตัวอื่นก็ได้นะครับผมนะถ้าแบบบิดแบบวินาทีสุดท้ายอะไรประมาณนี้นะครับผมนะส่วนทัดมืดก็รอดูแล้วกันว่าจะมาเป็นตัวอะไร จะเก่งไหมอะไรยังไงนะครับผมนะก็ เก่งไม่เก่งก็ช่างแหละก็ขอให้ลุ้นขอให้เปิดได้ก็แล้วกันนะในส่วนของตู้แสงมืดเก่า แล้วก็ตัวของตู้อันนี้ด้วยนะบอสมืดนะครับผมแล้วก็ กาชาเกียร์จันทาด้วยนะครับผมตู้นี้ <laughs> ก็น่าสนอยู่เหมือนกันนะก็ อาจจะมี ID อาจจะมี ID ไหน ID หนึ่งก็ได้ ผมอาจจะมาเปิดแบบเล่นๆสัก200 ruby แรกอะไรแบบนี้ก็ได้นะ แต่ว่าคงไม่ใช่ ID หลัก ID 2หรอกเนาะ <laughs> นะครับผมนะ <laughs> โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรต่อแล้วนะครับผมนะใครที่ยังเปิดกาชงกาชายังไม่ได้ใน2ตัวของบอสเนาะก็ขอให้โชคดีมีชัยขอให้เปิดได้ก็แล้วกันนะเกียร์ก็ด้วยนะครับผมนะสำหรับเกียร์จันทารอบนี้ก็โอ้ค่อนข้างที่จะแบบว่า นั่นแหละเกียร์ไอ้พวกนี้การันตีแน่นอนใช้งานได้ดีแทบจะทุกอันทุกชิ้นเลย ตกแต่งป้องกัน แล้วก็อะไรอีกอาวุธนะใช้ดีหมดเลยนะครับผมนะในส่วนของเกียร์เซตจันทาเนาะขอให้โชคดีนะครับผมนะ หากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับผมก็ขอให้เพื่อนๆช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับผมและที่สำคัญเนาะก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย ก็จะได้ไม่พลาดดูคลิปใหม่ๆของผมก่อนใครนั่นเองสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ